สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาอีกครั้งกับน้าบ๊อบนะครับ
ครับผม
นี่นะผมมีตำนานบทใหม่มาให้น้าทำผมลองคิดว่าเราทำมาหมดแล้วนู่นนี่นั่นคือทำมาเยอะอะ
อ๋อครับผม อ่าครับ
ทีเนี้ยมันมีอยู่อันหนึ่งที่เราอาจจะต้องแบบว่าเริ่มเริ่มทำกันดูผมว่าต้องลุยป่าแล้วทำอาหารแบบ
แบบในป่าเลยแบบ
ลุยๆหน่อยลุยๆหน่อย
แบบ แบบคือเขาเรียกว่าคล้ายๆกับแบกิว
อ่าเหมือนพี่โจโฉอะแต่เราคุณเป็นอะไรโจเฉาหรือไง
อ๋อครับครับ โจเฉา
โฉโจไหมนะไม่ได้ลอกไม่ได้ลอก
โจก็ได้ครับ
โฉโจไหม
ไม่ได้ก๊อป
เออโฉโจก็ได้ครับ
ชื่อได้ไม่เหมือนพี่เขาเอาโจโฉ
เออใช่ครับเออโฉโจ
เอาโจ เสื้อหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับโอ้โห
หมดแล้วโซเอาเลยมันทำยากไงเลยไม่ทำแล้ว
อืมไฟนี่แบบแทนแทนผ้าห่มแทนผ้าห่ม
กำลังดีนะ
นะนะไปเล่นน้ำที่ไหนมาเนี่ย
oversize
อ๋อเมื่อกี้กระโดดคลองมาครับ
เพิ่งกลับจากสาริกา นะ
แม่ชุ่มไปหมดเลย
วันนี้นะผมมีวัตถุดิบที่อยากจะให้น้ารังสรรค์แบบธรรมชาติเลยในเกาะเท่านั้น
ครับ
นี่ฮะ
โทมาฮอค
อื
โอ้โห
ม
ท่องมาไง
แล้วก่อนถ่ายทำทำทำมาทำทำมา
ทำมาฮอกใช่ไหมทำมาฮอกใช่ไหม
ทำ ทำทำทำมา คุณ
เตาเตาอะไรไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับ
ไม่ต้อง ห้ามมีเตาห้ามอะไรทั้งนั้นจริงๆผมจะไม่ให้คุณใช้มีดด้วยแต่ว่า
อ่าครับ อ่า เนี่ยพอดีเตรียมมีดมา เนี่ยไว้หั่นเนื้อโดยเฉพาะเลย
อืม
โอ้โห
รับมาอย่างดีเลยเนี่ยนะหั่นเนื้อ
รับมาแต่คุณไม่ขัดมาด้วยคุณไม่เอาสนิมออกแล้วผมจะกินไงอ่ะ
อันนี้อันนี้คือเกลืออย่างดีเลยเนี่ย <laughs> ผมมา
คุณจะพาผมไปไปตรงไหนเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวเดินไปประมาณสักไม่เกินสองไมล์ครับ
ฮะ
สองไมล์
ใส่ดูวินดีเซลเยอะไปหน่อย
เราเตรียมอะไรไปหรือว่าเตรียมแค่นี้พอ
เตรียมนี้แล้วก็พอดีมันมีไอ้กระทะหินภูเขาไฟ
มีไหม อืม
อืม
เตรียมมานี่หินภูเขาไฟ
แถวบ้านผมยุงบานเลยตรงเนี้ย
อืม
เนี่ยยุงไข่ตรงนี้
อ๋ออ๋อน้ำมันขังอยู่งั้นนะ
น้ำมันขังอยู่ตรงนี้ไงเอาหินภูเขาไฟ
ใช่ครับ
ปูนปูนมาปะเนี่ย
โอ้สุบสุบซาบอ
ปูนมา ทำไมพูดเยอะจัง
อันนี้อันนี้
ปูนอ่ะปูนปูนเหรอ
สุบซาบอ อันนี้เป็นต้นไม้อ่าประมาณห้าสิบปี
มันมะขามอ่ะ
ไม้มะขามนี่ห้าสิบปี
อืม
แล้วมีอะไรอีกฮะ
อันนี้คือเตาเตา
อ๋อเราจุดเตาจากอันนี้เหรอ
ใช่ครับอันนี้
นี่ไง
ทำเตาปุ๊บแล้วก็อันนี้วางข้างบน
อ่า
ปุ๊บเข้าไปแล้วก็ไม้ไว้
แล้วก็หินภูเขาไฟนะวางทับ
วาง
แล้ว
อีกที
วางข้างบนครับใช่ครับเนี่ยประมาณนี้
ก็เอาวางอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ยจริงๆเราเราไม่ต้องไปในป่าเนี่ยย่างนี้เลยไหม
ตรงนี้ก็ได้ครับถ้าเราอยากได้ธรรมชาติผมว่าเข้าป่าดีกว่า
ได้นะ
ทุกอย่างแบบเหมือนพี่โฉโจเขาอะ
โจโจ
เขาเรียกเจียวโฉอะ
โจโฉ
อ๋อ
พี่โจโฉ
เอ้ยเอ้ยนะ
แต่เราอะเป็นโจโฉ
อ๋อใช่
ปูนปูนมาไหมเนี่ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเขาเรียกช้อยช้อย
จอย
จอยจอย
ไปนะดูดิบู
จอยเวนเจอร์จอยเวนเจอร์
นะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินจากนู้น
ได้ได้ได้
แล้วให้พี่วอนถ่ายรับเหมือนรายการทีวีอ่ะ
โอเคโอเคครับ
เออเออพี่วอนยืนนี่นะ
เฮ้ยไม่ต้องเดินไกลมันมันตัดต่อได้เออเดินพอนะพอให้นั้นละ
อ๋ออ๋อไปยืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยืนอยู่นั้นมันจะได้เหมือน
อ่าเดี๋ยวพี่รับตรงต้นมะพร้าวอ่ะ
อ่าอ่ามันจะได้เหมือนรายการทีวี
เข้ามาเข้ามาเอาเลยเดินเดิน
ให้ ให้ให้ให้คิวผมหน่อยครับให้
ห้าสี่สามสองเดินครับ
โหนะไกลเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห ไกลเนี่ยสามไม้สามไม้
ใช้ได้เลยเนี่ยป่าใช้ได้เลยเนี่ยเราป่าตรงไหนเนี่ยครับ
ครับสามไม้ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้านี้นี่เลยครับ
โอ้คุณผู้ชมครับ
นี่ป่าจริงๆอันนี้คือป่านะครับ
อันนี้ไม่ใช่ป่าอันนี้ท้องร่องครับ
อ๋อป่าป่า
ผมมองยังไงก็ไม่ใช่
วันนี้ครับผมเราจะมาทำโทมาฮอคแบบดิบๆธรรมชาติ
อืม
นะครับผมจากหินจากเหี้ยอะไรของเขาที่เขาเตรียมมาเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
หินภูเขาไฟ
หินภูเขาไฟนะครับ
หินภูเขาไฟครับหินภูเขาไฟ
เกิดแม่กูเรียกกระถางต้นไม้
เออ
จานรองกระถางต้นไม้
หรือไม่เขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าดินเหนียวปั้น
ได้นะนะนะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวเรา
โหนี่ถ้าเป็นเด็กๆก็ไอ้นี่เนาะตรงนี้เล่นขายของหรือไม่ก็
เล่นขายของเล่นขายของ พาผู้หญิงมาอ่า
อ่าห รือไม่ก็พาเพื่อนมาแอบดูดบุหรี่พอดูดบุหรี่ได้สักเดือนหนึ่งอ่ะเริ่มดูดกัญชาละ
อ่า อ่าเพราะมันลึกลับลับตาลับตาผู้ใหญ่
อ่าดูดม้าต่อละอ่า มาละเริ่มจากอันไหนดีฮะ
ครับ เอาสถานที่ตรงไหนดี
เอ้า
location
ก็ปูตรงนี้เนี่ยจะเอาตรงไหนแล้วเนี่ยก็
ไม่ถ้าปูนั่งแต่ว่าจะขุดตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยวลองตรงนี้เลยวะ
ขุดตรงไหนขุดตรงไหนตรงไหนก็ได้
ไม่ไม่ต้องขุดเลยครับเนี่ยวางนี้เลย
อ่าลมมาทางไหนลมมาทางไหน
ลงมาทางไหน
ลงมา
ไปอยู่ท้ายลมหน่อย
เบ้งของเบ้งของเบ้ง
ครับใช่
อ่าไปขุดตรงนู้นดีกว่าเนาะเข้าท้ายลมหน่อยดูแล้วเฮ้ยดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
วิธีเช็ควิธีเช็ควิธีเช็ค
ทางนี้ทางนี้ลงมาทางนี้
อืม อืมฟุ้นมาเนาะฟุ้นมาฟุ้นมา
เนี่ยดูจากใบไม้ดูจากใบไม้
คุณมา
จอยจอยนิดนึง
จ่อย
จอยจอยจอยเวนเจอร์
คุณมา
ถูกตาป่ะ
<laughs> เอาเลยนะรู้ดิ
เดี๋ยวอันเล็กๆนี้
ขั้นตอนต่อไปครับหาฟืนฮะ ไอ้เหี้ยอย่างไม้งามลูกเสือไอ้สัตว์
ผมหาเรื่องนะ อุ้ยนะโคตรใช่เลย โอ้ไม่เจ็บเลยนะ
มันไม่เจ็บ
เฮ้ยไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บครับไม้มันผุ
อืม
อืม
โอ้
อุ้ยน้าไม่เจ็บเลยนะขาขาแข็งแรงมากเลย
เออไม่เชื่อลองดูเพราะก่อนนะไอ้นี่อยู่ค่ายมวยมาก่อน
อืมมันก็เลยพอได้นะอีก
อืม
ใช่ครับ
ทีเลย
นัดซีนเดียวกันอะสามครั้งละ
อืม
บอกให้เดินกระเพกให้หน่อยจะเอามุกตลก
อืมอืมอันนี้ได้อันนี้ได้
ยังไม่ได้ถามเลยว่าเจ็บเปล่า <laughs> คือมุกเนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็นแก๊กเนี่ย
อ่าเล่นเล่นเล่นให้น้าดูเล่นให้น้าดู
อ่าปึ๊บมาเลยถือไม้มาเลยนะแล้วแบบว่าเดี๋ยว
เฮ้ยมีดมีไม่ต้องใช้เว้ย
อ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะถามเฮ้ยนะได้เหรอได้ครับผมผมสบายแล้วปั๊บเฮ้ยน้ำไม่เจ็บเหรอโอ้ยไม่เจ็บแล้วหันหลังมาเดินอย่างเงี้ยนะแบบไม่เจ็บแหม แป๊บนึงเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลยเจ็บไม่ต้องแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนซีน
เปลี่ยนซีไป
ซีนนี้ตัดทิ้ง
โอเค
ตั้งหินก็สิบห้านาทีแล้ว ไม่น่านานเลย
แขนไหม้หมดแล้ว อ่า
ไอ้นี่ครับคือหินภูเขาไฟนะครับผม
ใช่ครับเป็นหินภูเขาไฟ
ไปสถาปนามาซะดิบดีเลยทีนี้ ความดีกว่าความดีกว่านะ
เนี่ย
ก็บอกเอาความดีกว่าเออเนี่ย
ตะเกียบมันคว่ำอยู่แล้ว
อ๋อ
เออมึงไปบอกน้าสับสนดิไฟยังไม่ติดเลยเนาะ
มีเชื้อ
มีเชื้อไหมนะ
มีครับ
ตรวจแล้วเหรอ
มาผมเป็นเชื้อสกอตแลนด์ครับ
อะ
สกอตแลนด์ครึ่งหนึ่งเป็นสกอตแลนด์
แล้วอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงครึ่งหนึ่งเป็นไทยแต่
อุ้ยเอาเรื่องจริงเลยเหรอ
แต่พ่อกับแม่แม่เป็น
สวิตป่ะ
ลูกครึ่ง
อ๋อ
แม่เป็นสกอตแลนด์ครับ
อ๋อ
สกอตแลนด์ยาร์ด
แป๊บแป๊บหนึ่งนะผมต้องรู้ไหมเนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่ใช่แทนที่จะบอกว่าเป็นสกอตแล้วก็
ตาตาตาก็เป็นสกอต
แม่เป็นนี่แบรนด์ลังนกก็ได้
เออ
<laughs> อันนี้อะไรนะ
นี่เป็นยางที่ได้มาจากต้นไม้ไอ้ที่เทือกเขาแถวหิมาลันครับ
อ่า <laughs> ถ้าคิดเฮียแล้วออกก็ไปหิมาลัยไว้ก่อนนะ
ตามหลักเราจะใช้แบบที่ปั่นไง
ใช่ครับ
เนี่ยพอดีปั่นไปปั่นมา
อ๋อเป็นไฟแช็กเลย
มันไม่ติด เอามันปั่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 นเนี้ยมันไม่ติดก็ลองพัฒนาการเอ้ามันติดนี่หว่า
อ๋อ ได้ ตอนแรกแกไปปั่น
อ๋อได้อยู่
เออว่าจะปั่นมันไม่ติด
ใช่มันผิดงานผิดระบบ
อืม
ใช่
โหอันนี้ถ้าคุณไม่เคยจุดไฟเนี่ยยากนะการจุดไฟเนี่ย
ยาก นั่นน่ะ
อืม
นึกว่ากายภาพบำบัด <laughs>
นี่ครับ
ตอนนี้เราก็วางเนื้อนะครับเอาไว้ในอุณหภูมิที่ปกติแล้ววางไว้จนแบบเนื้อผมว่าเข้าที่แล้วนะ
ใส่เหรอ ครับ
อยู่ในอุณหภูมิที่เป็นปกติ
อ่าครับ
เราจะใช้เวลาเนี่ยกี่นาทีในการย่างให้มันเป็นมีเดียม
ประมาณไม่เกินยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเนาะแล้วเราต้อง burn เตาเราก่อนไหม
ครับ ไอ ใช่ครับเราต้องเอาไอเตาหินภูเขาไฟเนี่ยมาวางก่อน
แล้วมันจะวางได้เหรอ
ได้ครับเดี๋ยวเราก็วางทับอันนี้ไปเลย
ทับฟับเลย
อ๋ออย่างนี้เลยนะโอ้โหเฮ้ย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 
ครับอันนี้เหมือน เหมือนเหมือนเราเขาเรียกว่า
เฮ้ยมาเว้ย
สม smoke smoke ไปในตัวเนี่ยเห็นไหมมันเดือดแล้วเนี่ยมัน
ดูฮะ
อ่าอ่าอ่าผุดแล้วผุดแล้ว
ปุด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 แล้ว
เพื่อน
อันนี้คือไอ้น้ำที่มันอยู่ในนั้นมันเริ่มละออกมา
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราให้มันไอ้น้ำข้างในมันหมดก่อนแล้วเดี๋ยวใหม่
นะผมว่าให้สีมันหลุดออกด้วยดีกว่า
ได้
ผมบอกเลยให้วางอุ้ย
เหี้ยแตกเลย
คือเราย่างปกติเราเคยกินแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าการย่างกับไม้กับกระถางเนี่ยเพราะกระถางมันก็ทำมาจากดินถูกป่ะแต่
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ว่าเขาพ่นสีมาด้วยป่ะอันนี้เราไม่ตายนะ
เป็นดินเผา
ไม่เป็นไรนะนะนานๆกินทีเราไม่ได้กินทุกวัน
ไม่เป็นไรครับเราก็แค่เหมือนกับปาดเอาชั้นแรกออกแล้วก็กินชั้นในเดี๋ยววางบนหินไหม
เอ้า
หรือจะเอาแบบเสียบไม้แล้วหมุนหมุนหมุน
เอาลองดูไหมตอนนี้นะครับผมแผนเปลี่ยนนิดหน่อยครับเพราะว่าไอ้นั่นยังไหม้ไปแล้วฮะแล้วเผลอแดกไม่ได้ด้วยนะครับผมตอนนี้เอานะมาเสียบยังไงครับ
ใส่ไปเลยครับเออโอเคครับ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้ครับแค่เดี๋ยวเรามัดตรงนี้
อ๋ออย่างนี้เลยนะเนอะ
อ่า
ครับต้องโรยเกลือหน่อยนึงเนาะ
อยู่ไหนครับ
เกลืออยู่ในกระป๋องครับกระป๋อง
แม่หิวข้าวเลยเว้ยเฮ้ย
<laughs>
ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนไฟนี่ยังไงนะ
เดี๋ยวเวลามันเริ่มได้ที่ใช่ไหมมันมันจะค่อยๆมอดเราก็ลดระดับลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ลดระดับ
อ๋อ
อืม
ลง
แล้วน้ามีซอสสเต็กด้วยนี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะลองเอาซอสสเต็กเนี่ยทานิดนึง
ฮะให้มันหอม
ให้มันหอมค่อยๆให้มันเข้าเนื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมนิดนึงแล้วกันเนาะ
อ่าครับ
อันนี้เราต้องไฟเฟยอะไรไหมเนี่ยหรือว่าอย่างนี้
อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันลดระดับลงเราก็ค่อยๆลดระดับลง
ไอ้ร้อนเรื่อยๆไม่กลัวกลัวแม่งจะดับไง
<laughs> ไม่ดับไม่ดับครับเพราะว่าเราไม้ไม้เราสั่งมาจากเทือกเขาหิมาลัย
ไอ้ดินเผานี่ยังไม่เคลียร์เลย
ยังไม่เคลียร์เลย
เราไปเอาอย่างอื่นซะแล้วไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะแดกได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
น้าเขียงมาทำอะไร
เขียงมะยำครับ
นี่อ๋อเป็นยำพวกลาบพวก
<chuckles>
อ่า
ใช่ใช่
อะไรพวกนี้เนาะอืม
ยำเนื้อยำเนื้อ
ใช่
อะไรเขียวๆอ่ะ
อ๋อตะไคร่ครับตะไคร่
ปุ้น อ๋อนึก
แหม่นึกว่าย่าหวาน
เออนึกนึกว่าปูนปูนนะรถไฟรถไฟมา
อ๋อ อ๋อมันมีคราบของมันมีอยู่นิดเดียวครับ
อ๋ออ๋อมันมีคราบ
ครับ
เพื่อนๆครับผมวันนี้อุปสรรคทั้งหมดนะครับที่ระบ๊อบสร้างเอาไว้นะครับเราก็ผ่านไปมาได้แล้วนะครับผม
ในหินภูเขาไฟ
ตอนนี้เนื้อที่เราย่างกับไม้และหินนะครับผมเสียบไม้ไผ่อย่างดีนะครับน่าจะสุกแล้วแหละผมว่าน้าลองไหม
ลองครับลอง
เฮ้ยดูดูสีมันกันดิ
โอ้โหดูเดี๋ยวดูสีมันเดี๋ยว
โอ้โหพอดี
ด้วยความที่แบบว่าเราอยากให้มันชัวร์เนี่ยเราเลยให้ตรงนี้มันเกรียมหน่อยใช่ไหมนะเพราะว่าเดี๋ยวข้างในมันจะแดงไปหน่อย
ครับใช่ครับ อ่าข้างในใช่อันนี้ข้างนี้โอเคเลยครับทุกอย่าง perfect ครับ
โอเคลองดูลองดูนะ
โอ้โห
นี่ดูดิดูดิ
ใช้ได้ใช้ได้ อืม
เห็นมา
เนี่ยสายตาคุณเนี่ยคุณไม่เคยพลาดเลยจริงๆนะ
เห็นป่ะ
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
แล้วดูนะกำลังกำลังแบบว่ามีเนื้อมีหนังมีแบบแล้วเนื้อมันเฉียงมาทางนี้เห็นไหมนะอันนะ
หอมไหมหอมไหม
หอมหอม รสชาติเนื้อมาโดนเกลือแล้วมาโดนน้ำราดสเต็กอีกทีของมันครบรสครับ
มันใช่เลยนะ
ครบรสครับ
เพื่อนๆนะดูฮะน้ำยังอยู่นะไม่แห้งนะดูนะเห็นไหมน้ำหยดเลยนะ
อร่อยพอดีลงตัวมันหอมมากเลย
อร่อยเหรอวะ
โรงพยาบาลที่ใกล้สุดอยู่ไหนอะ <laughs> พอดีไปเห็นป่ะคุณดูดิเนี่ยคุณดูตรงนี้ดิเห็นป่ะแล้วคนกินมีเดียมเนี่ยเขาจะชอบที่มันมีน้ำนิดๆใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยความฉ่ำของเนื้อเนี่ยมันจะหายไป
แม่น อืม แดงๆหน่อย อันนี้มีมันแทรกด้วย
ใช่ครับชิ้นนี้ผมว่าจะอร่อยมากมีเดียมกำลังดีนะผมว่า
ปึ๊บจุ่มซอสนะบ๊อบแล้วก็แตะด้วยพริกไทย
โอ้โหชิ้นนี้นะชิ้นนี้ชิ้นนี้โอ้โหคุณเอ้ยเด้งๆเลยเพื่อนๆอ่า
โหนานเก่งพวกซอสเหมือนกันนะ
อืมน้ากึ่งซอส
เพราะว่าอันนี้
แต่ไม่เก่งเรื่องจัดการไง
อืม
อันนี้ <chuckles> มีเชฟดีสอนครับ
อืม
เดี๋ยวขออีกหน่อยแล้วกัน
โทโมฮอคนี่มันอลังการนะ
เดี๋ยวรอบหน้าเอางี้ไหมนะ
ครับ
เราต้องวางในหินจริงๆสักทีนึงนะ
ได้ได้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปหาหินจริงๆหินแบบเป็นหินลักษณะแบบข้างบนแบนอย่างเงี้ยแล้ว
ผมว่า ใช่ครับ
แล้วเวลามาโดนความร้อนมันจะวางง่ายเดี๋ยวนะจัดให้
เอาไหมเม้นมัน
เอ้ยน้าฝากร้านหน่อยไหมเดี๋ยวปิดคลิปแล้วเนี่ย
ตอนนี้ร้านยัง
อ๋อได้แล้วครับโอเคครับ
โอเค
ครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม
<laughs> ครับผม
อี พี หน้าครับสวัสดีครับผม
ครับครับผมสวัสดี
อย่าไปแกล้งแกดิเออน้าฝากร้านหน่อย
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ร้านยัง
ก็
อ่าก็เดี๋ยว
แบบว่า
สวัสดีครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ยังไม่มีกำหนดยังไม่มีกำหนด
อี พี หน้านะครับผมนะบอกก็ฝากร้านไปนิดหน่อยแล้ว
<laughs> ครับ ครับผมครับ
อ่า
นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
พอจะพอรู้พิกัดกันแล้วล่ะ
ครับผม ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวก็ค่อยฝากทีละ อี พี นะครับผมอ่า
อ่าครับใช่ครับ
อี พี นี้ฝากแค่ต้นประโยคก่อนแล้วกัน
ครับ อ่าได้ครับ
อ่าเดี๋ยวไปต่อ
เดี๋ยวอีพีต่อไปว่า
ครับผม
อีพีหน้า
ได้ได้ครับ
อ่าออกประโยคนะ
ครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดี
อืมไม่ต้องขายแล้ว
ครับสวัสดีคร
ครับ
ปิดร้านไปดีกว่านะ
ับ
สวัสดีครับ
<laughs>